มะเร็งลำไส้ภัยร้ายน่ากลัวนะคะ ที่เดี๋ยวนี้ก็คือพบได้เยอะค่ะ แล้วก็พบได้บ่อยในคนที่อายุน้อยด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะคะ จะบอกว่ามะเร็งลำไส้นะคะ ก็เป็นมะเร็งที่พบได้บ่อย ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ คนไทยจะพบโรคนี้ได้น้อยค่ะ แต่พอมาสมัยนี้นะคะ ก็คืออาจจะด้วยอาหารการกินที่มากขึ้น ก็เลยพบได้มากขึ้นค่ะ ซึ่งเชื่อว่าอาจจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับการทานพวกเนื้อสัตว์นะคะ หรือว่าอาหารที่มีไขมันสูงค่ะ ซึ่งสาเหตุการเกิดมะเร็งลำไส้ก็มีหลายปัจจัยนะคะ แต่ว่าปัจจัยสำคัญได้แก่ 1. กรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมค่ะ ถ้าพ่อแม่เป็นนะคะ เราก็มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะเป็นค่ะ 2. การสูบบุหรี่ค่ะ 2. การทานอาหารเนื้อสัตว์ปริมาณมากค่ะ หรือว่าอาหารที่มีไขมันสูง และก็รวมไปถึงอาหารที่ไม่เกรียมด้วยค่ะ ซึ่งอาการของมะเร็งลำไส้นะคะ ก็มีได้หลากหลายค่ะ อย่างเช่น ปวดท้อง ท้องผูก ถ่ายมีมูกปนเลือด น้ำหนักลดค่ะ หรือว่าท้องบวมโตค่ะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของก้อนมะเร็งแล้วก็ระยะที่เป็นค่ะ การรักษานะคะ ถ้าพบได้เร็วนะคะ ก็สามารถตัดก้อนมะเร็งออกนะคะ แล้วก็สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่อาจจะต้องถ่ายอุจจาระทางหน้าท้องแทนค่ะ แต่ถ้าพบช้านะคะ หรือว่ามะเร็งกระจายไปแล้วนะคะ การรักษาก็จะยากขึ้นค่ะ ส่วนการป้องกันนะคะ ก็คือเชื่อว่าให้ลดการทานพวกเนื้อสัตว์ลงนะคะ หลีกเลี่ยงการทานอาหารที่ไม่เกรียมค่ะ แล้วก็ทานพวกผักนะคะ หรือว่าทานมังสวิรัติเสริมแบบนี้ค่ะ ก็จะสามารถช่วยได้สำหรับใครนะคะที่มีความเสี่ยงสูงอย่างเช่นมีคนในครอบครัวเป็นนะคะ ก็สามารถป้องกันได้ด้วยการตรวจส่องกล้องดูลำไส้นะคะ